เอาโอเคคลิปนี้ก็ กลับมาอีกครั้ง หลังจากที่หายไป2 อาทิตย์ ไปเล่นหลังไมค์มา โอ้โห คลิปนี้จะเป็นคลิปสุดท้ายที่จะเล่น RL ครับ เพราะว่ามัน โอ้โห เกมมันไม่ได้สนุกเลย มัน แรกๆสนุกหลังๆเริ่มทรมานแทนโอ้ รอบนี้ก็คือว่าก็คือได้ของแบบว่า ได้ของทำประตู Nether แล้วคือ obsidian ก็ทำประตู Nether ไปแล้วไปขุดพวก obsidian อะไรมางั้นครบแล้ว ก็ ทำฟาร์มหมู่บ้าน แล้วก็ ฟาร์ม iron golem มาแหละ แล้วก็นี่ ใช้วิธีการจับมังกรด้วยการ ให้มังกรตีแล้วก็สะท้อน damage ใส่มันเอง จนกระทั่งได้มังกรมาหนึ่งตัว โอ้โห ตัวมันเล็กดีเว้ย แม่ง ก็คือ save จุดเกิดไว้ใกล้มันแล้วก็ <coughs> พอเกิดมาเรื่อยก็ อ๋อ ก็คือ <coughs> ถามว่า skill สะท้อนเนี่ย มาจากไหนก็คือมาจาก โอ้ย โอ้ย แม่ง โอ้ย แม่งเอ้ย เรียบร้อยคนไทยบินได้ โอ้ย แม่ง ทำ เรียบร้อยซูเปอร์แมนกู ได้บินสมใจแล้วทีนี้ โอ้โห ต่อกับเพิ่งคามาเพราะว่า ทำฟาร์ม iron golem อยู่แล้ว โนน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  ในนี้ก็มีNPC สักประมาณ 20 ตัวแหละ แล้วก็ หลังจากนี้ก็คือจะไปหาไอ ทำโลกก่อนดีกว่า ก็คือจะไปหาไอ้ piglin แล้วก็ แม่ง หา enderpearl แล้วก็พามังกรไปบินหา ประตู DN เดี๋ยวตัดไปตอนที่ ลงประตูเข้าประตูนรกไปดีกว่า โอ้จุดเกิด โอ้จุดเกิด อ๋อ แต่ <coughs> ว่า ไม่รู้นะว่ามันเป็นเพราะอะไรปรับ hard หรือเปล่าถึง ของในเกมเนี่ย ให้เวลานะตกไม่ถึง2 นาที ไม่ถึง2 นาทีเดี๋ยวของมั้ง เฮ้ยกูยังไม่ได้โดดเฮ้ย ยิงยังไม่ได้กดโดดเลยแม่งโอ้โห อะไรวะเนี่ยแม่ง กูยังไม่ได้กดโดดจะล่วงให้กูซะละ เจอแล้ว เจอพันธมิตรแล้วกู แล้วทำไมเสียงแถวนี้มันน่ากลัวจังวะ เออว่ะแล้วอยู่ในนรกมันไม่ร้อนเหรอ แยกอย่างละครึ่งอย่างละครึ่ง ไม่เป็นไรมันไม่เดินมาก็ นะ อ้าว โอ้ ช้าอย่างงี้ โอ้โห เดี๋ยวนะอ๋อ enderpearl เฮ้ย ใช่วะหรือ เอาจริงนะถ้าจะช้าในขนาดนี้นะ เฮ้ยดูอะไรวะ เร็ว เร็วรีบรีบเร็ว เร็วดิกูรีบ เฮ้ยมึงเข้าใจคำว่ารีบปะเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวหายอย่าหายหมด อะไรวะ อ๋อนี่คือ พอกูไปเก็บเหรอ ก็ของกูมึงอ้าวชัดเจนแล้วกูว่าชัดเจนแล้วมึง ไอ้นี่ไม่เป็นมิตรพอว่ะกูไปเอาอีกตัวนึงกันเนี่ย อ้าวกูว่าแล้วร้อนเฮ้ย โอ้ยแล้วกูทำยังไงเนี่ยโอ้แต่ละอย่างโอ้ย พระเจ้าโอ้ ประตูอยู่ไหนวะกูลืมจดพิกัดชิบหายแล้ว โอ้แต่ละอย่างโอ้ แต่ละอย่างเป็นใจให้มันหมดโอ้ยกูแย่แล้ว แย่แล้วกูจะไปไหนได้เนี่ยโอ้ มังกรไม่ต้องจงไม่ต้องจบไปแล้วแม่ง โอ้ยโคตรทรมานเลยเว้ย แรกๆชอบ Minecraft หลังๆเริ่มเกลียดแล้วเนี่ยตอนนี้ เริ่มจะเล่นไม่ลงแล้ว <coughs> แต่กูเจอแล้ว โอ้ต้องออกห่างจากพวกแม่งอีก อะไร มันมองกู โอ้ยแม่ง ขากูหัก เดี๋ยวกูกลับมา ทำไงดีเนี่ย ไอ้พวกนี้แม่งก็จ้องจะ เอ้ยมันเป็นอะไรกับกู ไม่ปัญหาอะไรกับกูเนี่ยฮะ เออมันมีแน่นะมันมีแน่นะมึงขู่กูอย่างนี้เนี่ย กล้าเข้าประตูปะล่ะฮะ กูรู้ไม่กล้าเข้าประตูหรอก อันนี้มาเนี่ยมาเนี่ยมาเนี่ย โถ่ไอ้เหี้ย ไอ้มึงไม่กล้าเข้าประตูเหรอมานี่ดิ ยี่มาก รู้นะกูกลัว รู้มากนะ กูเล่นเอ้ย โอ้ยร้อนโอ้พระเจ้าร้อน โอ้ย แต่น้อยของกูก็กลับมา โถแม่ง ร้อนอีกกู โอ้กูจะทำอะไรได้เนี่ย ทำอะไรไม่ได้อะไรเงี้ย มึงให้มึงกูจะทำยังไงเนี่ย โอ้ พระเจ้า เล่นยังไงเนี่ยทีนี้ เข้าประตูเนเธอร์กูก็ร้อนโอ้ มังกรกูก็ต้องจบโอ้ยแม่งเอ้ย กูจะจบยังไงเนี่ยทีเนี้ย อีแม่ง อย่างเงี้ยกูแก้ปัญหาไม่ได้ครับ กูต้องผสมยากันไฟไหมฮะถึงจะหายร้อนเนี่ย ไอ้มึงเป็นเพราะมึงอ่ะเพราะมึงอ่ะ แม่งจะแลกของให้ดีก็ไม่ได้เพราะมึงอ่ะ เพราะมึงตัวเดียวเนี่ย ลิ้นไอ้ฮอกลิ้นเหรอมึงอะฮอกลิ้นเหรอฮอกลิ้น โอ้ย ธนูสโลอีกโอ้กู โอ้ย เดี๋ยวอีกแป๊บหนึ่งเดี๋ยวกูก็หนาวแล้วเอ้ยเดี๋ยวกูก็ร้อนแล้ว กูว่าแล้ว ที่ไหนร้อนไม่ร้อนกูไม่รู้อะแต่นรกร้อนแน่ละ แล้วมันก็จะร้อนจริงซะด้วยเว้ยโอ้กู อะไรเนี่ย ว่าเมื่อกี้กู โซสปีด เดี๋ยวขอของที่มันมีประโยชน์หน่อยดิเนี่ย แท่งไฟเร็วกูต้องการนี่เอ้ย มึงรู้ไหมมึงเล่นอย่างเงี้ยกูจะจบยังไงอ่ะโอ้โห งั้นหลังจากจบคลิปนี้ก็ขอไม่เล่นละ ไม่ไหวจริงๆนะโอ้โหมัน ไปไหนก็ไม่ได้แม่งมานรกก็ร้อนโอ้กู มานรกก็โดน damage จากความร้อนตายกู ไม่เคยอนาถาอะไรเท่านี้มาเอ้ย แม่งเป็นความโอ้โหรู้สึกที่แบบ เข้าใจเลยว่าโอ้โหแม่ง เกมอะไรแม่ง ทรมานทรมานโอ้โห ต้องมานั่งแลกของเงี้ยเดี๋ยว กูร้อนอย่างเงี้ยโอ้ยกู กลับ กูร้อนอย่างเงี้ยกูกลับโอ้ยกู เดี๋ยวกูพกน้ำมาเดี๋ยวดูดิว่ามันช่วยกูได้ไหม ตอนนี้ก็จะร้อนแล้วนะ ลองดูว่าน้ำสักขวดนึงจะช่วยอะไรได้ไหม กูว่าแล้วช่วยไม่ได้ สองขวดก็ช่วยไม่ได้โอ้ยกู เกมอะไรวะเนี่ยแม่งทรมาน โอ้ทรมานจิต ทิ้งแม่ง โอ้โห โอ้แล้วมันใช้ตั้งเยอะโอ้โห พระเจ้าเห็นใจหน่อยเถอะโอ้เกม กินไปเรื่อยเผื่อมันช่วย เอ้ยมันมีปัญหาอะไรกับ enderpearl ป่ะถามจริงนะ ขาดแคลนเหรอ ทำให้กูเยอะเลย โอ้ยแม่งทองทั้งตัวเลยแม่ง อะไรเนี่ยมึงให้อะไรกูมาเนี่ย โอ้น้ำก็ช่วยไม่ได้โอ้พระเจ้า จะมีอะไรช่วยได้อีกทีนี้ <coughs> คิดได้อย่างเดียวยากันไฟ เฮ้ยเครียดหรอมั้ง อะไรขำอ่ะ เหี้ยเกมมึงไม่ปกติแล้วเดี๋ยวนะ เมื่อกี้ตัวเหี้ยอะไรขำฮ่า โอ้โหขำได้ เดี๋ยวใจเย็นใจเย็นใจเย็นกูทำอะไรมึง ใจเย็น ใจเย็น มึงชักหน้าไม้ทำไมอ่ะ อะไรเนี่ย ไอ้ตัวเหี้ยอะไรขำวะแม่งน่ากลัวว่ะเฮ้ยยากันไฟเฮ้ยกูโชคดีแล้ว อะไรวะเอ้ยมันทำเหี้ยอะไรกันเนี่ย มึงทำอะไรวะ ต่อยกันอีกดีเหี้ยกูกลับก่อนนะ <coughs> โอ้ยเหี้ยร้อนอีกโอ้กู โอ้ยน้ำมืดโอ้น้ำมืดตามัวเฮ้ย ช่วยได้นิดหนึ่งนี่หว่า แตงโมแถวบ้านกูดับร้อนอ่ะ ช่วยได้นิดหนึ่งช่วยได้นิดหนึ่ง นิดหนึ่งก็นิดหนึ่งจริงนะ ไอ้อีกตัวนึงหายไปไหนอะ ไอ้อ้าวเพื่อนมึงหายไปไหนอะ รู้ทริคแล้วกู ให้อะไรกูมา มีปัญหาอะไรกับ enderpearl พวกนั้น เอาให้กูเร็วๆกูทรมาน เดี๋ยวกูใส่เดี๋ยวกูใช้ game mode หนึ่งแม่งเลย และตัวข้างหลังอะ ทางดีนะมึงเอายากันไฟ เร็วๆไม่ใช่ชักหน้าไม้ แล้วมันเป็นอะไรกับหน้าไม้เนี่ยมึง โอ้ย ไอเด็กเวรเนี่ยมั่ง ไม่เคยเล่นเกมอะไรที่แม่งเล่นแล้วทรมานในขนาดนี้เลยถามจริงแม่ง ใครเขาชอบเล่นกันวะ เอาแล้วจะเปิดศึกแล้วจะเปิดศึกแล้วเอาไง เอาไงกูไม่รู้เลยแต่มองหน้ากูอย่างงี้ไม่พึงประสงค์กับกูแน่แล้ว ไม่ดีต่อกูแน่ละอย่างงี้เนี่ย เป็นอะไรของมึงเป็นอะไร ขออยู่เงียบๆกูสักแป๊บนึงนี้ แม่งจะเล่นนะกูเนี่ย <coughs> ไหนว่ามันดอก ไร้สาระที่หมายของที่มึงให้กูนะมึงรู้ไหม กูอยากรู้นะมันขวิดกูมัน damage เท่าไหร่นะแต่ว่ากูไม่อยากลองแล้วตอนเนี้ย แรกๆก็อยากอยู่แต่ตอนเนี้ยไม่อยากแล้วไม่อยากแล้ว มึงนะมึง กูอยากรู้อยู่นิดนึงอ่ะ แค่นิดเดียวอ่ะ ยารีเจนช่วยป่ะ โอ้ไม่ช่วยเหี้ยอะไรเลยไร้ประโยชน์ชิบหายเลย ไม่ต้องกินน้ำป่ะ เฮ้ยมึงหยุดชักหน้าไม้อะทีนี้มึงเอาของกูมาก่อนแล้วค่อยชักหน้าไม้อะ เดี๋ยวจะชักหน้าไม้เดี๋ยวมึงจะชักดาบใส่กูเนี่ย ดูทรงก็เดี๋ยวแม่งชักดาบ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย enderpearl enderpearl เก็บก่อนละ โอ้ย โอ้ยนรกนรกก็นรกจริงๆเลยเว้ยเฮ้ย แม่งนรกของแท้เลยว่ะ กูกลับมากูไปเอาน้ำก่อน ตัดไปตอนนี้ได้ครบโอ้ยแม่ง มันโดนอะไรวะมันโดนอะไรสะกิดวะ ก็ได้ enderpearl มาเยอะแล้ว แต่ว่าที่หนักใจที่สุดเนี่ยหาไม่เจอเนี่ย ไอ้ปราสาทหรือว่า แมนชั่นมาวะก็เรียกแมนชั่นเลย ก็คือว่า หาปราสาทไม่เจอ ถ้าหาไม่เจอมันก็เอาแท่ง มันก็เอาแท่ง blaze ไม่ได้ เบสอะไรมันเอาแท่งเบสไม่ได้ เบสหรือเบสเนี่ยแหละ เรียกไงวะเนี่ยกู โอ้โหนั่งหาเป็นชั่วโมงแล้วหาไม่เจอ ก็ได้ enderpearl มานั่ง10 อัน แค่นั้น แต่ เดินหาเป็นชั่วโมงก็ หาปราสาทไม่เจอก็ งั้นก็ คงแค่หาไอ้ <coughs> อะไรวะ enderpearl นะแต่ว่า คลิปหน้าก็น่าจะจบเกมละ ที่ย้ายประตูตรงนู้นเพราะว่า เผื่อว่ามันจะวาร์ปไปจุดอื่นหรือว่าจะได้เจอปราสาทไม่เจอเรียบร้อย เดี๋ยวคงต้องไปหาที่อื่นที่มันจะได้แท่งเบส โอ้โห แล้ว วิธีอย่างนี้มันจะหาไม่ได้ โอ้โห ลงนรกตั้งนาน หาอะไรไม่เจอเลย ก็เอาพวก pickaxe ไปเก็บมาละ ตัวก็มีแค่นี้แหละ ก็ คงจะต้องเป็นคลิปหน้าก็คลิปนี้ก็ จบละ คลิปนี้อาจจะไม่มีอะไรมากแต่ว่า แหม นั่งหาอะไรสักอย่างไม่เคยจะเจอเลยเว้ย คงต้องเป็นคลิปหน้าจริงๆครับแบบนี้เนี่ย งั้นก็คลิปนี้ก็ จบละ คลิปหน้า กระทืบมังกร